วันใหญ่
มีโอ้เจมีรางวัลด้วย <laughs> โอ้ตะกร้าเบอเริ่มเลยนะคะทุกคน
นู่น
ค่ะโอ้โห
ฝากหลานนะคะ อันนี้เจ๊เอาไปให้ฝากหลานด้วย
ขอบคุณมากค่ะ <laughs>
ไม่ใช่ไม่ใช่หลานคนนี้ต้องเอาไปให้หลานที่อื่นขอบคุณค่ะเจ๊
ขอบคุณมากนะคะเฮงเฮงปีใหม่นะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ
สงกรานต์เดี๋ยวมาใหม่อีก
เดี๋ยวเที่ยวหน้าสงกรานต์
ทำไมคุมหมดเลยอ่ะ ร้อน อะ ร้อน อ๋อ ร้อน แต่ก็ ไม่อยากได้ผัวฝรั่ง อ๋อ ก็ไม่เกี่ยวกันปะ
นี่นะคะ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นวัดโพนะคะ ทุกคน วัดโพอันนี้ก็คือท่าเตียนนะคะ ท่าเตียนแล้วก็เดี๋ยวอินจะพาเดินเข้าไปดูที่ตลาดแล้วก็ อ่าเขาจะเรียกว่าถนนมหาราชฝั่งนั้นนี่ก็จะเป็นพระบรมมหาราชวังหรือว่าวัดพระแก้วนะคะ แล้วก็สนามหลวงสามารถที่จะเดินไปเที่ยวเที่ยวที่ถนนข้าวสารได้นะคะ หรือว่าจะใช้บริการรถตุ๊กๆก็ค่อนข้าง เยอะนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูตลาดกันนะคะทุกคน มาค่ะมา ตลาดท่าเตียนนั้นเป็นตลาดที่ อ่าค่อนข้างใหญ่แล้วก็ขายของเยอะ มากๆนะคะในในในอดีตเนาะ ของอ่าตลาดตลาดเขาเรียกตลาดรัตนโกสินทร์กรุงรัตนโกสินทร์นะคะ
อันนี้จืด
นี่ก็จะเป็นนี่ก็จะ
อันนี้ก็จืด
ใช่มีแบบจืดมีแบบมีแบบจืดไม่จืดมีหลายร้านให้เลือก จากมหาชัย นะพอดีน้องเขาอยากได้ก็เลยนึกถึงที่นี่เลย
ที่ออกรายการทีวีก็ที่เนี่ย
มันมันมันมอง
เหรอคะ
จะ
อ๋อ เนี่ย เลยพาเข้ามา ที่แรกเขาอยากไปมหาชัยแต่
ไม่ต้องไปเจ๊มาแล้ว
อ่า เพราะว่าสม
<laughs> อืม
ต้องบอกว่าสมัยก่อน เมื่อก่อนเนาะตอนหนูเป็นเด็กๆหนูมาซื้อที่นี่ประจำไง
จ้ะ เจ๊มาแล้วแต่ก่อนนี่ตั้งอยู่กลางถนน
<laughs> ใช่ใช่เมื่อก่อนมันจะเป็นอย่างเงี้ย
ที่เข่งเข่งใหญ่ๆมากๆอ่ะเยอะๆอ่ะเจ๊เนี่ยแหละ
ใช่ค่ะเออ แล้วมันจะมีเหมือนทางไม้ขึ้นมาใช่ไหมคะเอออ่าอ่า
อ่าใช่ใช่
<laughs> จำไม่ได้ ว่าราคามันก็ไม่ได้แบบต่างกันมาก ไม่ต่างเลยแหละที่นู่นก็
เผลอๆจะแพงกว่าบางอย่าง
อือหือ
เพราะว่าของเจ๊มันมีห้องเย็น
อ๋อ
มีห้องเย็นเก็บพวกเนี้ย
อืม เจ๊คะอย่างอย่างอย่าง ตัวปลาหมึกแห้งเนี่ยเก็บในตู้เย็นดีกว่าใช่ไหมในห้องเย็นดีกว่าจะอยู่ได้นาน
ใส่ตู้เย็นมันจะอยู่อย่างเงี้ยมันจะสวยอยู่อย่างเงี้ยถ้าเราไม่ใส่สีมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆจ้ะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
นั่นเอาไปเอาไปแฟนไม่อยู่นั่นอย่างเดียวเลย
เอาไหม อืมเอาไหม
ไม่ได้เก็บ เอาสิ
เออเอาเอาแบบจืดนี่ไหม
เอาสิ
แกะตา
สร้างเอาไหม
ไหนจ๊ะ
แบบแบบหนวดเหรอ
อ๋ออันนั้นหนวด
หนวดเท่าไหร่คะเจ๊
อันนี้หนวดครึ่งโลสามร้อยบาท
สามร้อยหนวดก็อร่อยนะ
จ้ะหนวดก็แล้วแต่คนชอบ
หนวดกรอบกรอบอืม
อยู่ที่คนชอบบางคนชอบกินหนวด
เอาแบบนี้ใช่ไหม
มันย้านมันย้านเป็นอีกมันเพราะมันเจอเข็มรอบนั้นมันกิน
<laughs> ไม่เค็มเค็ม
อันนี้จืดไง
เค็มไหมเจ๊
ไม่เค็มจ้ะ
อ่า
เพราะว่าหมึกเนี่ยเขาขึ้นจากทะเลเขาก็ไม่ได้ใส่เกลือ มันอยู่น้ำทะเลมันเค็มแล้วไง
อืม อือหือ
อยู่น้ำทะเลมันเค็มหน่อยๆอยู่แล้ว
อืมอันนี้เป็นสามสามแปด
มาใส่เกลืออีกเดี๋ยวเค็มกินไม่ได้
นี่นะคะ
สวยมาก มีหนวด
นู่นนะคะนี่
มีหนวดทุกตัว
แล้วใครอยู่ใกล้แถวนี้ก็มาได้เนาะ ใกล้
จ้ะ
ๆถ้าแบบนี้ครึ่งโลสามร้อยห้าสิบครึ่งโลสามร้อยห้าสิบสวยเนาะ เหลือเจ้าเหลือเจ้าเดียว
ครึ่งโลก็ได้สาม
เหลือซอกเดียว
เอาตัวนี้ ไหนอะนี่ใช่ไหม
ไม่รู้นะคะ
นู่น อันนั้นมีตา
แบบมีตา
อ่า แต่มันก็ตัวเดียวกัน แต่ว่าอันนู้นมันห้าร้อยห้าสิบ
อ่า แค่ไม่ได้แกะตา
มันมีตามจะถูกกว่า แต่ใครๆซื้อแกะตามากกว่า
อืม
มันสวย
ใช่
จ้ะแล้วหนวดมันสวย มีทุกมีหนวดทุกตัว อันนั้นเหมือนกับว่าเขาคัดตัวที่ว่าไม่เท่ากัน เอาไปทำมีตา
อืม
มันจะราคาถูกกว่า
อืมเอานี่ไงครึ่งโลสามร้อย
จะเอานี่ปนก็ได้นะ มันราคาเดียวกันอ่า
เอาเท่ากันเออ
จะได้กินสองแบบ
อ่า ก็โอเคนะ
เอาไหม
เอาค่ะ
เอานะ
เอานี่เยอะหน่อย
<laughs>
อ่าอ่าใช่
เจ๊ใจดีมาก อืม
แนะนำเรียกว่าพี่ดี
เมื่อก่อนนี่จะเยอะมากเนี่ย ของเจ๊ลำไยนะคะทุกคน
แล้วมันมีปลาอย่างดีอีกแบบนะที่คนแก่กินได้อะมันจะไม่แข็งแพ็คละสองร้อยเราเดินไปดู
ขายแบบนี้คนแก่
แบบแบบไหนคะเจ๊
อ่ะ
อันนี้ป่ะ
อันนั้นไปอีกไปอีกนู่นนู่น
ไปอีกไปอีก
อีกไปอีก อันนี้ในตะกร้าสีสีสีฟ้าสีฟ้าอ่า
ตะกร้าสีฟ้า อ่า
อ่าที่มันอยู่ติดกันน่ะ มันมีงากับไม่มีงา
อ๋อพวกนี้คือคน
อืม
อ่าใช่ใช่
แก่กินได้ใช่ไหมไม่แข็ง
คน
ใช่
จะไม่แข็งใช่ไหมคะ
นั่นแหละเป็นอย่างดีใช่ มันจะ
อ๋อ
คนบ่แก่มันก็กินบ่ได้
เป็นอย่างดีจ้ะ
นั่นน่ะ นางบอกว่าคนไม่แก่ก็กินได้เพราะ
คนไม่แก่
บ่แม่นหมายถึงว่าอันนั้นมันแข็งคนบ่แก่กินบ่ได้
ไม่ไม่ เออไม่ใช่พอลาไอ้อย่าง
มีเอาเป็นงานหรือเอาเป็นงาน
เวลาถูกเอาไว้เวลาเย็นแล้วมันแข็ง
อ๋อ
อ่าถ้าไอ้อย่างเนี้ยมันไม่แข็งจ้ะ
เออเนี่ย
เอาแบบงานหรือไม่งาน
นี่ไม่งา
ไม่งาจะดีฝ่านะมันจะทอดง่าย
อันนี้ไม่ อัน
ใช่ ไม่งาทอดง่ายนะเจ๊เนาะ เนี่ย
สวยด้วย
ปลาไปต้มโค้งเลยไหม
สวยด้วย
เออสวยแพ็คเท่าไหร่
ไม่รู้ไม่ได้ถามเจ๊
แพ็คเท่าไหร่เจ๊
นะ
แพ็คเท่าไหร่คะ
สองร้อยบาท
สองร้อยเออ
ถ้าห่อเล็กๆก็จะร้อยเดียว
เอาเอาให้คุ้มเจ๊เอาทำไมห่อเล็กเราต้องใช้ห่อใหญ่
<laughs> ห่อเล็กก็มีนั่นน่ะร้อยเดียว
ร้อยเดียว
อืม
อ่าอย่างนั้นร้อยเดียว
ซื้อของขวัญให้คุณนาย <laughs> เอาไหมเนี่ย
เอา
เอานี่แหละเอาทางนั้นเอานี่ไปด้วย เอางาไหม
มี มีของขวัญด้วยนะคน
เอางาไหมคุณอะ
<laughs> มีของขวัญด้วย
หรือจะเอาแต่ตัวนี้ เนี่ยตัวนี้งาก็มีแต่มันทอดยากงาถ้าเราไฟแรงงาไหม
เออ นะก็ลองเอาไปทอดกินดู
โอเคนะ
มีของขวัญด้วยนะคะ ค่าอะไรนะเขาเรียกอะไรนะค่าค่าพาเดินทางนะคะทุกคน ได้ของขวัญอันนี้แบบหนวด ใครสนใจมาได้นะคะร้านเจลำไย
มีอะไรอีก หนวดเอาไหม
กำลังสนใจหนวดอยู่เจ
อ่าหนวดก็นิ่มนะไม่แข็งนะ
สนใจ
อ่า
เอาไว้ทอดกินกับข้าว
อ่าพอน้ำเดือดน้ำมันเดือดเดือดใส่แล้วแป๊บเดียวขึ้นเลยไม่ต้องนาน
โอเค
อ่า
อันนี้มันเป็นแบบเหมือนเอาไปย่างแล้วต้องบดอะไรเงี้ย
อันนี้อันนี้อะถ้าบดอ่ะมันถ้าเอาไปบดอ่ะถ้าไปขายอ่ะถึงเขาบดข้าวหมดจานแล้วแต่ปลาหมึกยังบดไม่แหลก
ไอ้ข้าวหมดจานแต่ปลายังไม่แหลกใช่ไหมคะ
อมไว้ก่อนอมไว้ก่อน
นี่นะคะมีมีทุกอย่างเนาะ สะดวกสบายนะคะไม่ถึงไม่ต้องไปถึงมหาชัยเลยเนาะเจ้เนาะ
เจ๊มาจากมหาชัยบ้านอยู่ใกล้
มามาจากมหาชัยเลย
บ้านอยู่ใกล้ๆกกกาก
อ๋อ
อ่า ที่หลวงพ่อ
นี่นะคะของเจ๊ลำไยเนาะร้านเจ๊ลำไยตามชื่อเลยเนาะ
อ่าใช่
<laughs> มาได้นะคะทุกคน
อ่าอยู่ใกล้ๆหลวงปู่อ่ะหลวงปู่ที่วัดที่มีงานใหญ่ๆอ่ะ
อ๋อ อ๋อ อ่าลูกค้า
ที่อะไรออกรายการอ่ะร้านเจ๊ออกรายการออกบ่อย
เหรอคะ ออก
แล้วก็วันนั้นแต่ว่าหลายปีแล้ว ที่ฝรั่งอะที่ฝรั่งเจ๊ก็เรียกไม่เป็น เดนิวเดนิวอะไรนั่นน่ะอ่ะเขาก็เข้ามาสัมภาษณ์นู่นนี่นั่นอืม
เดเนียลอ๋อเดเนียล อ๋อเหรอคะ อ๋อนี่นะคะทุกคนมาไม่ผิดหวังเลย <laughs> มาไม่ผิดหวังเลยได้เจอเจ้าของร้านได้เจอเจ๊
<laughs> จ้ะ จ้ะ
<laughs> นี่ลูกค้าเยอะมากเลยนะคะ
จ้ะช่วยไลค์ให้เจ๊ด้วยให้ลูกค้ามาเยอะๆดูดิหน้าร้านก็ทำผลไม้ขายต่างชาติ
อ่า เออหน้าร้านก็ทำผลไม้สุดยอดเลย
<laughs> หน้าร้านก็ขายผลไม้ด้วยยืนกินกันเป็นแถวเลย
<laughs> สะดวก เออสะดวกสบายเลยนะคะทุกคนนี่อยู่ใกล้ๆเนาะ อยู่ใกล้ๆตลาด
จ้ะเอาแค่นี้นะจ๊ะ
ต้อง
เอาอันนี้อีกครึ่งโลค่ะ
ค่ะ
เอาผสมกันเหมือนกันไหมเอาปนปนกันไหม
กับตัวนี้เหรอ
อ่าใช่มันราคาเดียวกัน
อืมได้หมดเลยราคาเท่ากัน
อ่าได้กินสองแบบไง
เนี่ยหนูคิดถึงเจ๊เลยนะ
อืม
<laughs> เพราะว่าเขาอยากได้ปลาหมึกก็ไม่รู้เอ้ยปลาหมึกจะไปมหาชัยก็ก็ก็ไกล
อ่าจ้ะ อ่าถ้าอยากได้ปลาหมึกก็ต้องท่าเตียนเจ๊ลำไย
เออท่าเตียนเจ๊ลำไยนะคะทุกคนว่า ด้วยความที่เมื่อก่อนนะเมื่อก่อนตอนเป็นเด็กมาซื้อประจำเลยพี่สาวเขาขายไงไอ้หมึกบดอ่ะ
ก่อนนี้ขายเยอะมากตั้งอยู่กลางถนนนะเข่งใหญ่ๆ
เออเยอะมากแล้ว
แต่ตอนนี้บ้านมันแคบไม่ต้องตั้งเป็นเข่งเล็ก
เออ
ไม่งั้นนะเข่งใหญ่กว่านี้อีก
เมื่อก่อนจะเรียง ตรงทางเดินโอ้เต็มเลย
ใช่เมื่อเมื่อก่อนนี้จะเต็มทางเดินเลยเนาะอ่าอ่าถ้า
ใช่ใช่ตั้งปิดทางเดินเลย
ปิดทางเดินเลย ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยตอนเป็นเด็กนี่พาพี่สาวเขาขายหมึกบดไง
อืม แต่ตอนนี้เต็มไม่ได้แล้วทรัพย์สินมันจะไล่
<laughs>
มันไปจะไล่ที่อยู่
ก็มารับร้านเจประจำ คิดยังคิดอยู่นะว่าเอ๊ะจะขายยังยังขายอยู่ไหม
ยังอยู่ไม่ได้ไปไหนเลย
เรื่องคนเชียงในอีกน้อย
เออ
มันไปจ่ายเงินในเพื่อนย่าง
เดี๋ยวลูกค้าลูกค้าด้านหน้าก็เยอะนะคะ
หมูหยองอะนะ
มีหมูเออหมูหยองกินกับกินกับข้าวต้มไงเธอ คนแก่
เอาเอาเอามาเอามาเอามายายมึงกินนะเอามา
<laughs>
เพราะว่าซื้อมาที่ที่ไม่นี่ไม่บอกแล้วเขาจะไปฮับเรามาอยู่แล้ว
อ่า
เอามาอีกแท่งนึงเอาไปให้ไปซื้อน้ำ
นึกว่าแกไม่ขายได้ไงยังคิดอยู่เอ๊ะขายไหมวะ
แต่อันนี้สองถุงเนี่ยเจ็ดร้อยนะแล้วไม้สามก็เป็นหนึ่งพัน พันสอง พันสี่ พันหก พันแปดพอดีสองพันบาทจ้ะเดี๋ยวเจ๊จะให้รางวัลปลอบใจ
มีอู้เจมีรางวัลด้วย <laughs> โอ้ตะกร้าเบอร์เริ่มเลยนะคะทุกคน
นู่น
ค่ะ
ฝากหลาน
โอ้โห
ฝากหลานนะคะอันนี้เจ๊เอาไปให้ฝากหลานด้วย นี่ดีหลาน
ขอบคุณมากค่ะ <laughs>
ไม่ใช่ไม่ใช่หลานคนนี้ต้องเอาไปให้หลานที่อื่นขอบคุณค่ะเจ๊
ขอบคุณมากนะคะเฮงเฮงปีใหม่นะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ
ซื้อกันใหม่
สงกรานต์เดี๋ยวมาใหม่อีก
เดี๋ยวเที่ยวหน้าสงกรานต์ใหม่
เออ ดูสิทุกคนซื้อของไม่พอเจ๊ยังให้ของขวัญปีใหม่ด้วยนะเนี่ย
เดี๋ยวช่วยกันหิ้วนะใส่เป็นสองถุง
<laughs> ค่ะ
ค่ะ หลานก็หิ้วนี่เด็กถ่ายรูป
<laughs> น่ารักมากนะคะทุกคน จะไปวัดก่อนไหมจะได้ฝากเจ๊ไว้
ไปวัดไหม
จะเดินข้ามไปวัดไหม
ฮะ
เดินข้ามไปวัดไหมจะได้ฝากเจ๊ไว้
ไปได้อยากไปก็ได้ก็วางเจ๊เขาปิดกี่โมง
ปิด พูดหน่อยหกโมงเย็นนะ
เนาะ
ใช่ไหมคะเจ๊ปิดหกโมงเย็นเนาะ
ใช่จ้ะ
หกโมงเย็นนะคะทุกคนใครอยู่ใกล้แถวนี้ก็แวะมาได้นะคะอยากกินอาหารทะเลเนาะ สดใหม่นะคะแล้วก็ จะบอกว่าสวยงามมากๆนะคะคือเนื้อปลาเนื้ออะไรเขาแบบ สวยมากๆแล้วก็สด
กุ้งแห้งเราก็มีนะ
อืม
กุ้งแห้งก็น่ากินนะ
กุ้งแห้งตัวใหญ่ด้วย
กุ้งแห้งกุ้งแห้งก็มีนะคะมีทุกอย่างที่เป็น อ่าปลาแห้งกุ้งแห้ง
ไม่ อีนี่ฟันมันหัก
ด้านหน้านี่แน่นเลยนะ ด้านหน้านี่น้ำผลไม้นี่ลูกค้าแน่นมาก
วัน วัน ถึงทุ่มหนึ่งอ่ะ
<laughs>
ถึงทุ่มหนึ่งอ่ะธรรมดานี่
อ๋อ
ขาย ขายน้ำปั่นขายผลไม้ขายขนมครก ขายมะพร้าวมะพร้าวลูกๆอ่ะ
อ๋อ อ่ะฮะ
แต่ว่าตอนนี้มะพร้าวแพงเลยหยุด
แพง อ๋อ
ขนมครกหยุดเพราะว่าคนทำ ไปหาลูกก็เลยหยุด ขายหลายอย่างหน้าร้านเนี่ย
อ๋อ นี่นะคะมีครบ
ต่างชาติเต็มทุกวัน
ฝากแกไว้ก็ได้
เอาขายได้แล้วนะ
อ๋อขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมากๆเลย
ขายเรียบร้อยขอบคุณค่ะ โชคดีปีใหม่
ขอให้สุขขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะเจ้
เดี๋ยวเที่ยวหน้าสงกรานต์เช่นกันจ้ะ
ขอบคุณค่ะ แล้วก็คลิปนี้นะคะก็ขอขอบคุณ ทุกท่านที่แวะเข้ามาดูนะคะก็จะมาจบกันที่ร้านเจ๊ลำไยร้านจากมหาชัยนะคะ ไว้เจอกันใหม่เนาะ เอาไม่ไม่ฝากเหรอ นี่นะคะปกติเมื่อก่อนนี้ตรงทางตรงด้านนี้แน่นมากนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้คือพอเขาทำอ่าอะไรนะ ทำ ที่ขายหรือว่าทำร้านใหม่ก็ทำให้สะอาดสะอ้านดูน่าเดินขึ้นนะคะทุกคน เก่ง เดี๋ยวจะพาทุกคนไปที่วัดโพกันก่อนนะคะ